สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ หรือว่า EP นี้นะครับ ขอมาต่อกับ EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราจะใช้ผ่านรีโมทก็ได้ ปุ่มกดก็ได้ หรือจะใช้เป็นระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการควบคุมผ่านแอปว่าใช้แอปอะไรนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
โอเคครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะครับ จะมีอยู่ 2 แอปพลิเคชันนะครับ นั่นก็คือ LED DMX กับ LED Lamp นะครับ ทีนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดู LED Lamp นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันเลย
Let's go.
โอเคครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ผมจะใช้ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเป็นแอปที่เอาไว้เชื่อมต่อหรือว่าเอาไว้ควบคุมตัวไฟนั่นเองนะครับ ผมใช้เป็น LED Lamp นะครับ ก็จะไปที่ iPhone ก็เป็น App Store นะครับ ถ้าเป็นAndroid ก็จะเป็น Play Store นะครับ หรือ Huawei Gallery นะครับ แล้วแต่ว่าทุกท่านใช้เครื่องอะไรอยู่นะครับไปทีนี้ก็มาที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า LED แล้วก็ LAMP นะครับ ทีนี้มันจะมี LED Lamp นะครับ LED Light Controller นะครับ แล้วก็ LED Banner ป้ายไฟ ทีนี้เราจะใช้เป็นเจ้าตัว LED Lamp นะครับ ที่เขากำหนดมาให้นะครับ ของผมได้ทำการดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ ทีนี้เมื่อทำการเปิดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะให้เราเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ หรือว่าจะให้เราเปิดบลูทูธแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังงงเหมือนกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปที่ LED Lamp LED นะครับ LED Lamp เข้ามาปั๊บนะครับ เมื่อเราเปิดบลูทูธเปิดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีคำว่า LED DMX นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวแรกที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็น LED DMX นะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย เราก็สามารถควบคุมไฟได้เลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเปิดเจ้าตัวไฟให้สามารถใช้งานได้นะครับ โดยการ เสียบนะครับ นี่นะครับ ต้องจ่ายไฟให้กับเจ้ามันก่อนผมใช้เป็น power bank เหมือนเดิมนะครับ 25% พอใช้งานได้ นะครับ ทีนี้พอนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปที่เจ้าตัว นี่ครับ เราก็สามารถควบคุมได้เลยว่าเราจะเอาไฟ สีไหนนะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้เจ้าตัว LED lamp นะครับ หรือว่าตัวอุปกรณ์ควบคุมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ส่วนเมนูด้านบนนะครับ ที่เป็นตัวเหมือนกับมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยนะครับ เขาก็จะให้เรากลับมาที่ตัวเมนู D E S A L E S D M X นะครับ ส่วนมานะครับ ถัดมาเจ้า3ขีดตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราทำการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือบลูทูธนั่นเอง นะครับ เนี่ยทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันจะขึ้นคำว่า 1 อุปกรณ์นะครับ ถัดมานะครับ ด้านขวาตั้งค่านะครับ เราจะเอาเป็นไฟอะไรนะครับ แบบไหนนะครับ จะได้อยู่กี่ พิกเซลนะครับ200 จุดนะยืนยัน ถัดมานะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ย ตรง R G B นะครับ เป็นเลข0ก็คือมันจะอยู่ในจุดศูนย์กลางว่า เป็นสีขาว นะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนมาปั๊บเนี่ยเห็นไหม ตัวเลขมันจะวิ่งตามนะครับ สีแดงจะไปที่ 255 สีเขียว 300 กว่า B ก็คือสีน้ำเงินก็คือ 240นะนี่ครับ แต่ถ้าเราเอามาเลื่อนตรงนี้ก็คือ ก็จะเป็น นี่ครับ เห็นไหม ก็จะเลื่อนไปตาม สีที่เราต้องการนะครับ หรือในกรณีที่เราขี้เกียจนะครับ เราทำการตั้งค่าไว้หมดแล้วนะครับ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ เราเลือกสีนี้ แล้วก็ยืนยันไป มันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ บวก แล้วก็เพิ่มสีนี้ มันก็จะเพิ่มเข้ามานี่ประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ นี่ เราจะได้แบบไหน โทนไหน สียังไง เราได้หมดนะครับ นี่มันก็จะบอกสีให้นะ ถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในโซนของเมนูอีกเมนูอีกแถบหนึ่งนะครับ ก็จะมี Color มีโหมด มีเพลง แล้วก็จับเวลานะครับ Color นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวที่เราที่ได้ดูที่แรกนะครับ ทีนี้ตัวโหมดเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกมากกว่า 300 210 โหมดนะครับ ซึ่งโหมดแต่ละโหมดเนี่ยก็จะมีการ ขยับของสายไฟหรือว่าหลอดไฟเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถ้าเป็นโหมดช้าๆ ก็จะอยู่ช่วงประมาณสักเริ่มต้นนะครับ โหมดช้าๆกระพริบช้าๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ความเร็วของเจ้าตัวแต่ละโหมดที่เราต้องการนะครับ ปรับความเร็วความช้าได้ความสว่างก็เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของเพลงนะครับ เพลงเนี่ยมันจะมีตามจังหวะอยู่ 4 จังหวะนะครับ ก็คือจังหวะ 1 จังหวะ 2 จังหวะ 3 จังหวะ 4 นะครับ ก็คือมันจะเป็นการเต้นตามจังหวะเพลงนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการจับเวลานะครับ ก็คือเราสามารถตั้งเวลาได้ว่าเราจะให้มันเปิดเวลาไหน แล้วก็ให้มันปิดเวลาไหนนะครับ แล้วก็จะทำทุกวันไหมหรือว่าจะทำเฉพาะวัน อันนี้เราก็เลือกได้เนาะนี่ครับก็เลือกไปเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของเครื่องมือการใช้งานนะครับ ก็จะไม่มีอะไรละนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ หลายๆท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาดูสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็พาทุกท่านมาดูไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.